สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาลองร้านชาบูบุฟเฟ่เปิดใหม่ ซึ่งมีกระแสตอบรับจากคนพื้นที่เนี่ยเป็นจำนวนมาก เปิดมาแค่ ห้า เดือนจนตอนนี้ต้องขยายร้านแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษของทางร้านเนี่ยคือเป็นร้านชาบูที่มีของทานเล่นแบบเทพๆโคตรเยอะเลย แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านชาบูวิเศษครับ เข้ามาภายในร้านนะครับผมก็จะมี สอง โซนให้เลือกนะครับผมมีโซนเก่าแล้วก็โซนที่ขยายใหม่นะครับผมมาถึงเราก็เลือกได้เลยว่าจะนั่งโซนไหนเลือกโต๊ะได้เลยครับทางร้านก็จะมี สอง แบบให้เลือกนะครับผมมีราคา สองร้อยยี่สิบเก้า กับ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมแล้วเราก็มาเลือกกันครับว่าจะเอาแบบไหน แล้วนี่ครับความทันสมัยของร้านนี้นะครับผมนี่เวลาเราเลือกแล้วนะครับผมว่าจะเอาชุดไหนเนี่ยแบบไหนเนี่ยเขาจะให้เป็น คิว อาร์ code แบบนี้มาให้แล้วเราก็สามารถสแกนเข้าไปข้างในนะครับผมสั่งเนื้อสัตว์ได้ทุกอย่างนะครับผมรวมถึงกระทั่งเติมน้ำซุปเลือกน้ำซุปหรือแม้กระทั่งเช็คบิลนะครับผมอยู่ในนี้ครบทีเดียวเลยนะครับน้ำซุปของทางร้านนะครับผมก็จะมีทั้งหมด หก แบบนะครับผมแล้ววันนี้ที่เราจิ้มที่เราสั่งมาก็จะมีน้ำซุปกระดูกหมูครับแล้วก็หม่าล่าน้ำข้นครับน้ำดื่ม refill สามสิบเก้า บาทจะได้เป็นขวดอย่างนี้เลยนี่ไม่อั้นนะครับผมอยากได้กี่ขวดก็สั่งกินได้เลยนะครับแต่ต้องกินได้หมดนะนี่เยี่ยมมากอันนี้ครับแล้วอาหารที่เรากดสั่งไว้ก็มาแล้วครับนี่ต้องบอกเลยว่าสีสันหน้าตาอาหารของที่เนี่ยก็ดูดีมากเลยครับนี่ดูสดใสมากนี่ก็จะเป็นส่วนของทานเล่นนะครับผมนี่ทุกคนคือที่นี่ของทานเล่นเยอะจริงๆนี่ครับเยอะมากๆอ่ะนี่ครับเรามาเริ่มกันเลยครับนี่เป็นสันคอสไลด์ครับ ไป โอ้โหเดือดเดือดเดือดนี่แล้วก็มาจุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่ม เนื้อจะมีเลือกสามอย่างนะครับผมจะมีริบอายใบพายแล้วก็สันคอนะครับผมจากอันนี้ก่อนเลยครับเป็นริบอายครับเราจะมาลองกัน นี่ครับ ต่อไปจะเป็นสามชั้นสไลด์นะครับ นะครับในราคานี้ก็จะมีกุ้งเด้งให้ด้วยนะครับไปจุ่มไปในนี้ครับนี่ครับอีกหนึ่งเมนูพิเศษครับเป็นเมนูใหม่ล่าสุดเลยเป็นยำขนมจีนหมูยอปลาร้านะครับแล้วนี่ครับทีเด็ดเลยที่รวมอยู่ในบุฟเฟ่นะครับทุกคนก็คือนี่ครับซุปครีมเห็ดทัฟเฟิลครัวซองครับนี่ ในส่วนของเรื่องราคานะครับผมสำหรับเด็กที่สูงไม่เกิน เก้าสิบ เซนติเมตรนะครับผมก็ทานฟรีนะครับสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ราคา เก้าสิบเก้า บาทสามารถกินได้ทุกอย่างเลยนะครับผมแต่ถ้าสูงเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนเนี่ยจะเป็นราคาเดียวกับผู้ใหญ่นะครับผมก็จะมี สอง ราคา มีราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทกับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท บวกน้ำ refill สามสิบเก้า บาทครับผมกินได้ สอง ชั่วโมงไม่อั้นครับจุๆไปเลยสำหรับใครที่จะมานะครับผมร้านก็จะเปิด สิบเอ็ด โมงปิด สามทุ่มครึ่งหยุดทุกวันอังคารนะครับผมพิกัดร้านนะครับจะอยู่ปากซอยถนนโคสิตนะครับผมเลี้ยวเข้ามาในซอยนิดนึงอยู่ซ้ายมือเลยครับผมหลังจากที่ได้ลองแล้วนะครับผมต้องบอกเลยทุกคนว่าเป็นร้านชาบูที่รสชาติดีแล้วก็หน้าตาสีสันเนี่ยดูดีมากๆนะครับผมแล้วบอกเลยนะแค่ของทานเล่นอย่างเดียวอ่ะก็คือคุ้มแล้วในราคานี้สองชั่วโมงกินแบบไม่อั้นจุใจมากๆไงก็ฝากด้วยนะครับผมร้านนี้นะอยากให้ทุกคนมาลองนะครับผมชาบูวิเศษครับอร่อยคุ้มแน่นอนพี่หนวด confirm เฮ้ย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  เฮ้ยดูดิมันยังไม่ขาดเลยเฮ้ยขึ้นโต๊ะได้เปล่าอ่ะเฮ้ยยังไม่ขาดเลยอ่ะดูดิ
อันนี้ชีสหรือยังไงครับเนี่ย